เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาเจอกันอีกครับกับแนวทาง หวยฮานอยคือเก่าแล้วครับผมกับทั้งช่องเฮา เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง หมู่ว่านนี่ ตัวหลุดเฮามาแล้วเนาะ ตัวหลุดเฮาเขาแล้วเฮาก็ดีใจครับตัวหลุดเนาะ ทั้งหลุดทั้งเจาะเข้านะครับผมเนาะเขาอยู่ครับก็ดีใจกับที่ว่า อันเฮาเหล็กเฮาเขาเนาะก็ยิ้มมันละครับ มีความดีใจเนาะ4 มื้อติดเนาะ4 วันติดแล้วครับผมเป็นแนวทางนะครับผม ถ้าผู้ใดยังมักยังติดตามกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์ถูกใจกดไลค์เลยครับ ถูกไลค์ถูกใจกดไลค์เลยครับให้กำลังใจกันนะครับผมเนาะ มาลงให้เป็นแนวทางคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้วันจันทร์ นี่ก็จะมีหวยลาวนำด้วยครับหวยลาวเฮาก็จะคำนวณแยกครับ แยกกันเลยครับมันตัวเลข6ตัวแต่ว่ามันจะสามารถออกได้หมดนะครับตัวเลขมันบ่มีการ เฮาบ่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เฮาจะไปคำนวณแยกให้ครับ กับแนวทางหวยลาว ลาวพัฒนาลาว สองทุ่มครึ่งนะครับผม ผู้ใดหมานน้ำแน่ครับผู้ใดโชคดีน้ำแน่กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ พวก นกเอี้ยงก็มาให้กำลังใจครับ นางใต้ต้นบักชมพู่นี่แหละครับมันหมานครับมันเข่าติด ไปนั่งแยก เข่าแต่ตัวหลุดบางที่ก็หลุดไปเลยครับ ตัวจอเฮาบ่เข่านี่ละหมานแล้วครับต้นบักชมพู่นี่ครับกับ location แบบนี้ครับสังกะสี ของผู้พังๆนี่ครับ สงสัยที่ เหมาะกับ location แบบนี้เนาะ มา ยี่กีบวกล่าหุ้นนะครับวันจันทร์ยี่กีบวกล่าหุ้นวันประจำงวดวันจันทร์ ที่25 มกราคมวิ่งลูด3กับ5ยี่กีบวกล่าหุ้น3กับ5ครับจัดไป ถ้ามักตัวใดวิ่งลูด3กับ5ตัวเด่นเฮาให้2ตัว ถ้า ตั้งแต่นี่เคยอีจีนห้างจัดไปเลยครับแต่ว่าถ้าเขาแล้วก็หยุดพ่อเนาะ หยุดพ่อ ต้องมีทุนตามนำเด้อครับ3กับ5มือนี้ครับจัดไปครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้ให้เล่นทุกหุ้นนะครับถ้าหยุดถ้าเขาแล้วก็ขอให้หยุดประมาณนี้ครับผม มา ฟังผลฮานอยกันจักหน่อยครับฮานอยพิเศษออก651ว่านี่ กับ69เขา พิเศษเลยครับ69ตัวการเฮา เขาพิเศษ69เมื่อวานนี่ตัวเด่นเฮา3ตัวเด่นเฮา4กับ3ให้รูด4เมื่อวานนี่ครับ เขาพิเศษเนาะตัวกันเขา69ตรงๆไปต่อกันเลยครับฮานอยปกติออก883ล่างออก84 84เฮาก็บ่ได้เจาะครับบ่มีครับผม ส่วน3เฮาก็บ่มี83อีกครับ มา2ตัวเลยแต่กะเจาะว่าเขาครับ แต่ว่าสายลูดเขาเนาะสายลูดให้4หมู่ว่านี่ฟันที่4ครับฟันธง4มือเฮา4มือกระดำดับ ฟันธง4ครับหมู่ว่านี่เข้าครับเข้าครับเย้กดไลค์กดไลค์ มา VIP ออก153เข้า53 35ครับ ล่างออก40 40นี่เฮาบ่ได้เจาะไว้อีกครับ40บ่ได้เจาะแต่แนวทางเฮากะเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนั่นล่ะครับผมเนาะบ่ได้อยากให้เล่นหลายห้อย บ่ได้อยากให้เล่นหลายตัวครับมันจะดูดเงินเฮาไป เฮาสามารถรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดเนาะเปิดใจครับ มันเป็นจากการคำนวณตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่รู้นะครับผม ไปต่อครับ ฮานอยประจำงวดวันนี้วันจันทร์นี่ครับมื้อนี้ครับ วันจันทร์ ที่25มกราคม ฮานอย สายลูดครับสายลูดมือนี้ฟันธง1วันฟันธงมือนี้คำนวณได้1ครับ1ครับ สายลูด1มา ตัวเด่น1กับ0 1กับ0ครับมือนี้คำนวณได้ตัวเด่นแต่เฮาเลือก1ครับฟันธง ฟันธง ไปต่อครับจับคู่ครับ ตัวแดงครับตัวแดงตัวเน้น14 17 14 17ตัวแดงตัวเน้น1จับคู่ครับ10 13สายลูด1อันนี้ให้1ครับ1 14 17 10 13ขอให้มันมานะครับผมเนาะ การันตีบ่ได้ว่ามันจะมาแน่นอนบ่แต่เฮากะ เกิดจากการคำนวณมันได้1ครับมื้อนี้ครับ1สายลูดขอให้มา1ครับ มาต่อกันเลยครับผม0จับคู่ครับตัวเด่นอีกตัว0 03 05 07มากดไลค์ใครชอบครับกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม กดไลค์เป็น ตัวเลขก็ต้องมีเขามีรถเฮาก็ต้องเว้ากันไว้ก่อนขอให้ เจ้าที่เจ้าทางเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนนำเด้อครับผม03 05 07มาต่อกันเลยครับตัวกันครับ73 75 35ตัวกัน73 75 35ครับผม จัดไปครับถ้าผู้ใดมัก แนวทางของทั้งช่องเฮา เขามา4งวดติดแล้วล่ะ เนาะ หรือว่าจังใดกะอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับขอให้โชคดีมันหมานเฮงๆรวยๆกันแล้วกันเนาะเฮากะ มาลงให้เป็นแนวทางคือเก่า มาลงไว้ เพื่อ ผู้ใดมักแนวทาง ฮานอยหุ้น หรือว่ามักแนวทางยี่กีกะเขามารับชมได้เด้อครับผมเขามารับฟังไปจับ3ตัวกันครับผม3ตัวสักหน่อยหนึ่ง9 1 4 5 1 4 1 1 7 2 1 7นี่แหละครับผมจบ จากการคำนวณของเฮาแล้วมื้อนี้ครับ จัดไปเด้อครับถ้าผู้ใดมัก แนวทางของทางช่องเฮา กำลังใจถ้ามักกดไลค์กดไลค์ ถ้าบ่มัก ก็กดไลค์กดไลค์ ประมาณนี้เนาะ ไปครับผมฝากให้กำลังใจคือเก่าครับ ติดตามรับชมกันต่อไปยาวๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆกันอีกยาวๆครับ ขอให้ เจ้าที่เจ้าทาง เทวดาฟ้าดินเปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนนำเด้อครับ ขอให้ถูกหวยครับผมสาธุ